แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ ก็กำลังรอเช็คอินเพื่อขึ้นเครื่องนะคะ ก็เครื่องออกเดินทางประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า นี่ก็คือมาเร็วมากนะคะ ก็มาเร็วมาก่อนเวลานะคะ ก็ยังดีกว่ามาไม่ทันนะคะ ก็มารอที่สนามบินแล้วก็นั่งเล่นถ่ายรูปเล่นกินข้าวอะไรไปก่อนนะคะ ก็เรื่องโกะเรื่องที่หนึ่งนะคะ เมื่อเช้าที่เมื่อคืนนะคะ ก็คือเตรียมชุดไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ชุดกับแมสเข้ากัน อันนี้ชุดจากชนทิชานะคะ Winnie by ชนทิชา แต่ว่าลืมหยิบแมสมา ลืมหยิบแมสลายมาลดีฟมานะคะ ก็เลยได้เป็นลายนี้มาแทนนะคะ มาเปลี่ยน อืม แมสกับชุดต้องเข้ากันนะคะ แล้วก็อันนี้มี phone bag มานะคะ ก็เอาไว้ใส่มือถือ หยิบง่ายดีนะคะ ก็เดี๋ยวรอเวลาเช็คอินอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย และตอนนี้นะคะก็มารออยู่หน้า gate แล้วนะคะ ทางออกไปขึ้นเครื่องนะคะ แต่ว่าเครื่องบินยังไม่มาเลยนะคะ ก็ <laughs> รอนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่มีคนเลยนะคะ คือเงียบมากๆ ก็นี่จะซูมให้ดู นี่นะคะ ก็เงียบมากแล้วก็ไม่มีคนเลย ตอนนี้มีติ๊กกี้อยู่คนเดียว และตอนนี้นะคะ ติ๊กกี้ก็อยู่ตรงทางออกขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ก็รอเวลา boarding time นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกับพี่กาดข้างหน้านะคะ เขาบอกว่าเออเออในเครื่องเป็นเครื่องใหญ่นะคะ ของสกูตนะคะ แล้วก็มีผู้โดยสารอยู่ สี่ คนเท่านั้นนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นที่น่าตกใจเหมือนกัน แต่ว่าก็เนาะช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ เราก็สู้ๆกันไปนะคะ และตอนนี้นะคะก็อยู่บนเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เครื่องบินลำใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีคนเลยให้ดู ว้าวโล่งมากค่ะก็เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันนะคะ เมื่อกี้ก็กิน บี บี Plus ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สั่งข้าวมากินนะคะ คือหิวมาก ก็จะเป็น Oriental Treasure Rice นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลต หนึ่งอัน น้ำเปล่าหนึ่งขวด และตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงประเทศสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ติ๊กกี้ก็ถึงสนามบินชางฮีแล้วนะคะ ที่สิงคโปร์นะคะ ไม่มีคนเลย ก็ทั้งเครื่องบินมีสี่คนนะคะ ก็มีติ๊กกี้คนเดียวนะคะที่ลงสิงคโปร์นะคะ ก็คนอื่นๆเขาไปต่อกันที่เมลเบิร์นนะคะ นี่ก็กำลังเดินไปที่ Arrival นะคะ นี่นะคะก็น่าจะไปโรงแรม ก็จะขึ้นรถไฟแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่บนรถนะคะ ก็เขาน่าจะพาไปไหนไม่รู้อะ พาไปโรงแรมมั้ง นี่ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมห้องนี้นะคะ ก็กักตัวอีก สิบสี่ วันนะคะ นี่ ไปดูซิวิวอะไร อืม ฉันจะได้ ฉันจะไม่เห็นอะไรเลยนอกจากตึก ก็ต้องอยู่ที่นี่ไปนะคะ สิบสี่ วันนะคะ โรงแรม Royal Plaza Scott Road นะคะ นี่ก็ห้องน้ำ เออ เขาก็เตรียมแบบของใช้อันนี้ไว้ให้นะคะ นี่ก็ สิบสี่ วันนะคะ ทั้งหมดก็คือ สองพัน เหรียญนะคะ ก็กักตัวไปนะคะ สิบสี่ วันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวมื้อแรกนะคะ คือหิวมาก วันนี้แบบกินแค่มื้อเดียวบนเครื่องนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ เขาก็มากดออดหน้าห้องนะคะ แล้วก็เอาอาหารมาส่งให้นะคะ ก็จะมีเป็นข้าวผัด แล้วก็เหมือนอะไรอะ ไก่ ไก่เกาหลี ปลา แล้วก็อันนี้เป็นผัดผักอะ ผัดผัก แล้วก็ผักอะไรไม่รู้ แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีลูกชิ้นปลานะคะ คือหิวมาก แล้วก็มีอันนี้เป็นขนมเค้กนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ วันนี้เพิ่งกินข้าวไปแค่มื้อเดียวเองอะบนเครื่องอะ แล้วกว่าเขาจะปล่อยออกจาก ไอ ที เอ แล้วก็ปล่อยลงรถนะคะ เหมือนเขาต้องจัดเตรียมห้องนะคะ สำหรับคนที่มากักตัวนะคะ นี่ก็มาถึงตั้งแต่ประมาณบ่ายสามครึ่ง นี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้วอะ เอ้ย ไม่ใช่ทุ่มสี่สิบห้าสิ อันนี้มันเวลาไทย สองทุ่มสี่สิบห้าสิ เออ เพิ่งได้กินข้าวเองอะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ